สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับนำมาฝาก ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราจะก้าวไปสู่วงการฮอลลีวูดนะครับ เป็นข่าวคราว เกี่ยวกับ ผู้กำกับคนหนึ่งนะครับ ซึ่งขึ้นชื่อว่า ดีที่สุดในฮอลลีวูดคนหนึ่งเลยนะครับ ผมเชื่อว่า หลายคนเนี่ยได้ดูหนังที่เขาทำแน่ๆนะครับ คนนั้นก็คือเควนติน ทารันติโนนะครับ โดยผลงานที่สร้างชื่อให้เขาเนี่ยก็มีแทบจะ ทุกเรื่องที่เขาทำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pulp Fiction เอ่อ Once Upon a Time in Hollywood Django Unchained เอ่อ Inglourious Basterds เอ่อ Kill Bill ก็เป็น ห้าเรื่องหลักๆที่ ชื่อดังของเขานะ แล้วก็ได้รับรางวัลออสการ์ จากการเขียนบทภาพยนตร์มาแล้วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็น เขาเรียกว่า ผู้กำกับ ที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆเลยนะครับของ วงการฮอลลีวูดนะครับ โดยวันนี้เนี่ยที่เรานำเรื่องของเขามา มาพูดให้ฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องในหัวข้อที่เขาให้สัมภาษณ์นะครับ เกี่ยวกับ ประเด็นเกี่ยวกับแม่ของตัวเองนะครับ โดย เรื่องที่เขาพูดเนี่ยก็คือค่อนข้างจะเซนซิทีฟนิดนึงนะครับ โดยเขาพูดว่าครับ เขาจะไม่แบ่งเงินให้แม่ของเขาสักแดงเดียวนะครับ เพราะถูกล้อเลียน ความฝันอยากเป็นนักเขียนในวัยเด็กนะครับ เอาง่ายก็คือ เป็นการออกมาสัมภาษณ์ offense แม่ตัวเองนั่นเอง โดยผู้กำกับขาโหดที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของ วงการภาพยนตร์นะครับ ซึ่ง ผลงานภาพยนตร์ของเขาเนี่ย มีมูลค่ามากกว่า สามจุดห้า พันล้านบาทครับ โดยล่าสุดเนี่ยเขาเผยว่าตัวเองไม่เคยแบ่งเงินให้กับแม่ของเขาเลย อันเนื่องจาก บาดแผลทางจิตใจที่แม่ของเขาได้สร้างเอาไว้ตั้งแต่ยังเด็กครับ โดยเควนติน ทารันติโนนะครับแชร์ประสบการณ์ในวัยเด็กผ่านรายการพอดแคสต์ The Moment ครับ ถึงเหตุการณ์ที่คอนนี่ ซาสทูปิลนะครับ แม่ของเขาเนี่ยได้ล้อเลียน ตัวเขาในวัย สิบสอง ขวบครับ ซึ่งมีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักเขียนบทครับ โดยในตอนนั้นเนี่ย ที่โรงเรียนเนี่ยเขาให้เขียนเรียงความครับ แต่ว่าเขาเนี่ยกลับเขียนบทละครไปส่ง ทำให้คุณครูเนี่ย ไม่พอใจแล้วก็ตีกลับ แล้วก็ทำให้แม่ของเขารู้เรื่องนะครับ ซึ่งแม่ของเขาเนี่ยก็พูดว่า บทละครชิ้นนั้นน่ะ มันไร้ประโยชน์ไร้ค่านะครับ ไอ้อาชีพนักเขียนที่ ตัวตัวลูกกำลังฝันน่ะมันไปไม่รอด ซึ่งมีการใส่น้ำเสียงที่ประชดประชันเควนตินอย่างมากนะครับ อารมณ์แบบ อยากพูด discredit ตัวเอง discredit ตัวเควนตินให้แบบ รู้สึกลบไปกับ การที่จะฝันจะเป็นนักเขียนบทไปเลยนะครับ ซึ่ง ปฏิกิริยาของเควนตินตอนนั้นเนี่ย เขาก็ แทนที่เขาจะตอบโต้ด้วยการแบบว่า เชื่อฟังแม่แบบ เออไม่ไม่เขียนก็ได้อะไรเงี้ย เขากลับพูดปฏิญาณกับแม่นะครับว่า เมื่อไหร่ที่เขาเป็นนักเขียนที่ประสบความสำเร็จ แม่ของเขาเนี่ยจะไม่ได้เงินสักเพนนีของเขา จะไม่มีบ้านให้ จะไม่มีวันหยุดพักผ่อนให้ จะไม่มีรถคาดิแลกให้ แล้วก็จะไม่ได้อะไรเลยจากการพูดแบบนั้นนะครับ ซึ่ง ทารันติโนในวัย สิบสอง ขวบเนี่ย ได้เอ่ยวาจาวาจาทั้งหมดไปนะครับ <laughs> โดยมีอารมณ์โกรธในตอนนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ อารมณ์ประชดประชันแม่ด้วยครับ ที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาต้องการทำ ซึ่ง <coughs> ในต่อมานะครับ หลังจากเขาประสบความสำเร็จอย่างมาก เขา อย่างที่ผมพูดไปในต้นคลิปว่าเขากลายเป็น ผู้กำกับ ภาพยนตร์ของฮอลลีวูดที่ ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับ งานของเขาเนี่ย ขึ้นชื่อว่าเป็นผลงาน masterpiece ของวงการภาพยนตร์ แล้วก็สร้างรายได้ แล้วก็ได้ทั้งรางวัลออสการ์ รางวัลต่างๆ มานับไม่ถ้วนนะครับ เพราะนั้นเราก็สามารถพูดได้ว่าเขาเป็นนักเขียนบทที่ ประสบความสำเร็จครับ เพราะว่า เควนติน ทารันติโนเนี่ย เขาเขียนบทภาพยนตร์ที่เขากำกับเองทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยก็มีการ เขียนนิยาย ของ Once Upon a Time in Hollywood นะครับ คือการเอาหนังที่ตัวเองเพิ่งสร้างเนี่ยมาเขียนเป็นบทนิยาย แล้วก็ขายเป็นเล่มอีกทีนึงนะครับ ซึ่ง จาก การที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย ทุกคนก็เริ่มสงสัยนะครับว่า เขาได้ทำตามสิ่งที่เขาพูดจริงๆหรือไม่ คือ ไม่ให้อะไรแม่เลยแม้แต่บาทเดียวเนี่ย หรือเพนนีเดียวเนี่ย มันจริงหรือเปล่า หรือว่าเขาแค่พูดเอาเท่ๆสุดท้ายก็คงให้นะครับ แต่ทารันติโนก็ได้พูดประมาณว่าแบบว่า เขาไม่ได้ให้อะไรจริงๆนะครับ แต่ว่า ก็มีเรื่องของภาษีที่เขาแบบว่ายอมผิดคำพูดตัวเองนะครับ คือ ช่วย ช่วยเรื่องภาษีแทนนะครับ แทนที่จะเป็นการซื้อรถหรือซื้อบ้าน หรือซื้อวัตถุต่างๆที่ คนเป็นลูก มักจะซื้อให้แม่ หรือพ่อของตัวเองนะครับ เช่นบ้านรถกระเป๋า ที่ดิน อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ทารันติโนก็ ไม่เชิงว่าตัดเยื่อใยนะครับ ก็ ทำ ช่วยด้านภาษีก็คือจ่ายภาษีให้แม่แทนนะครับ ก็ถือว่ายังพอมี เยื่อใยอยู่นะครับ แม้ว่า ตัวเองจะฝังใจกับสิ่งที่แม่เขาเคยพูดเคยทำ กับเขาเมื่อวัยเด็กนะครับ โดยเขาพูดปิดท้ายนะครับว่า คุณต้องรับผลที่ตามมาจากสิ่งที่คุณพูดกับลูก จงจำเอาไว้ว่ามันมีผลที่ตามมาจากการล้อเลียนจิกกัดเหล่านั้น เพราะมันมีความหมายมากสำหรับลูกของคุณ นะครับ ก็เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนอย่างที่ผมพูดไปนะครับ เพราะว่า มันสามารถคิดได้สองแบบนะครับ คิดเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้ คนที่เห็นด้วยก็อาจจะพูดประมาณว่ายังไงเขาก็ เลี้ยงเลี้ยงคุณมาตั้งแต่คุณยังเป็นแบบเบาะ เอ่อ ป้อนนมป้อนน้ำป้อนข้าวตั้งแต่คุณทำอะไรไม่เป็นนะครับ จน คุณมีความสามารถในการ ออกไป เผชิญชีวิตด้วยตัวเองได้เนี่ย ควรจะ ตอบสนองบุญคุณคุณพ่อคุณแม่บ้างนะครับ ไม่เชิงไม่ควรแบบว่า ตัดเยื่อใยไปอย่างนั้น แล้วก็การที่แม่เขา พูดเชิงว่าไม่อยากให้เป็นนักเขียนบท เขาก็มีความหวังดี ผสมด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ไม่เชิงว่าแบบ คิดร้ายกับเขา เพราะฉะนั้น ก็ไม่ควรไปเกลียดแม่อย่างนั้นนะครับ แต่อีกแง่หนึ่งคน คนที่ เห็นด้วยกับเควนตินเนี่ยก็มีนะครับ คือบางคนเขาก็พูดประมาณว่า <coughs> สมควรแล้วที่ เควนตินจะทำนะครับ เพราะว่า มันก็เป็นสิ่งที่เขาสามารถเลือกได้ ยิ่งโดยเฉพาะ ยิ่งโดยเฉพาะใน อเมริกาสังคมอเมริกาเนี่ย เขาไม่คิดว่า เออ เขาเรียกว่าอะไร การเป็นพ่อแม่ลูกเนี่ย มันต้องมีหนี้บุญคุณกันนะครับ เพราะว่า เขาก็คิดประมาณว่า แม่หรือพ่อเนี่ย มีหน้าที่ต้องเลี้ยงดูลูกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะคุณเป็นคนเลือกให้เขาเกิดมาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ควรจะไปทวงบุญคุณกับลูกเมื่อลูกโตแล้วนะครับ แล้วก็มีคนแสดงความคิดเห็นอีกว่า ครอบครัวนี่คือจุดเริ่มต้นให้เด็กได้ทำตามความฝัน หรือสามารถดับความฝันเขาได้ตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็ พ่อแม่เนี่ยมีหน้าที่ส่งเสริมลูกให้ทำในสิ่งที่รักไม่ใช่ขัดขวางนะครับ แล้วก็บางลูกบางคนเนี่ยเขาแค่ต้องการการ support จากครอบครัว ไม่ต้องไปพูดตัดกำลังใจเขาตั้งแต่เด็กก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยบางข้อความนะครับก็บอกว่า ทำไมไม่คิดหรอว่าเขามีพรสวรรค์อยู่แล้วแทนที่จะให้กำลังใจให้เขาทำในสิ่งที่ชอบ แต่ไปดูถูกเขาแบบนั้นแล้วเอามาบอกว่าเป็นแรงผลักดัน คิดอย่างนี้มันก็ไม่ถูก นะครับ ก็อย่างที่บอกครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ ค่อนข้าง เซนซิทีฟแล้วก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับขึ้นอยู่กับว่า คุณจะมอง แบบไหนนะครับ ซึ่ง ถ้าเควนติน ทารันติโนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ เรียกได้ว่าเกลียดไม่ ไม่เผากระดูก ไม่ ไม่มีสัมพันธ์กับแม่อีกเลยตั้งแต่วันนั้นนะครับซึ่ง เขาก็แสดงให้เห็นหน้าที่ของลูกที่ดี ก็คือเขาก็ช่วยเรื่องภาษี ช่วยเรื่อง เรื่องภาษีเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นเหมือนการเทียบเท่าได้กับการให้บ้านให้รถให้ วัตถุต่างๆเพียงแต่ว่า เขาก็แค่อยากแสดงให้แม่เห็นนะครับว่า เขาไม่ได้ให้วัตถุแม่จริงๆนะครับแต่ว่า เขาก็จะช่วยเหลือด้านอื่นที่ จะทำให้ไม่ผิดคำพูดต่อตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปซีเรียสอะไรกับ สิ่งที่มัน เกิดขึ้นในข่าวนี้มากนะครับก็ดูไว้เป็น เป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งที่ คุณเก็บไว้เล่าต่อละกันนะครับว่า ผู้กำกับคนนี้เขาทำแบบนี้ทำแบบนี้ แต่ก็ไม่ต้องไปตัดสินว่าเขาดีหรือไม่ดีนะครับก็ เป็นความคิดส่วนบุคคลละกันนะครับ เป็นไงบ้างครับเรื่องราวในวงการภาพยนตร์ที่ผมนำมาฝาก เกี่ยวกับผู้กำกับชื่อดังของโลกคนนี้นะครับ หวังว่า ทุกคนจะได้แง่คิดหรือ อะไรบางอย่างจากการฟังนะครับ ซึ่งหากผมพูดอะไรผิดพลาดไปเนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากรอติดตามคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับภาพยนตร์ คดีแปลกๆปริศนาลึกลับ ฟุตบอล แล้วก็เพลงนะครับประมาณนี้นะครับ ฝากรอติดตามด้วยครับรับรองว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนครับขอบคุณครับ